สวัสดีเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Clash of Clans โหสวัสดีวะสวัสดี เราไปดูว่าเขาตียังไงบ้าง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้ ได้น้ำดำไปหมดเลย เวลาเราก็ ผ่าน เดี๋ยวไปดูผมตีกันบ้าง ลอกทหารเถื่อน ถ้าลอกทหารเถื่อนออกมาไกลๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ ยีวอจำนะครับ แล้วก็ใส่ยักษ์ แล้วก็ปล่อยธนูและวิตามมา ใส่คิงทีม ใส่วิยาในการ เห็นได้ว่าน้ำดำจะอยู่ในโถนี้ โอ้โห จบครับ ก็ได้มาสองดาว ไปดูไม้ต่อไปกันเลย เอานี้ มันจะมีข้าง สี่ เพราะว่าผมแชร์มานะครับ ที่กับดัก แล้วก็ปล่อยระเบิดลงไป แล้วปล่อย แนวกำแพงครับ บ้านนี้เราจะไม่ใช้ยาจำนะครับ มันเปลือง แล้วก็ใส่ยักษ์ลงมา ใส่วิชา ใส่ให้ใส่สิ่งนี้ครับ แล้วก็ใส่ นี้ก็จะเข้ามา ช่วยยักษ์ครับ เพื่อ มา ใส่คิงทีม โอ้โห ใส่เยอะจริง อันนี้มันไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่นะ ใจเย็นๆสถานการณ์นะครับ ลูกสาวของเรา ธนูครับจะได้ไหมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ